สวัสดีค่ะมาชมถนนชนบทอีกที่หนึ่งนะคะพี่น้อง ไปนำกันค่ะว่าชีทะลุทางไหน โอ้มีแต่ป่าเนาะเส้นนี้เนาะ มีแต่ป่านะคะพี่น้อง ต้นนี่ยังแบบนี้ฮะพี่ฮะ
แต่ค่ะ
แต่ป่าเนาะ โอ้ เส้นใหม่กว้างนะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทะลุไหนเนาะ
ตามจริงเขาเอื้อนไม้มาค่า
แม่นบอกแม่มาฆ่าวันนี้บอกเอออย่าคือเลยเนาะ
อืม
ลายเนาะอยู่นี่เนาะ
เขาปลูก
ปลูกแม่นบอกพี่
ปลูกมันแบบนี้
คือว่าเขาปลูกตั้งแต่สมัยนั้นเลยนี่เนาะมันยังโตขนาดนี้เนาะ มีสมัยนั้นแต่ก่อนรัดอยู่นี่แหละไปเรียน ที่ต้องเอาเบอร์นำกันเส้นนี้นะจะทะลุได้ โอ้คำใหม่เนาะ ทางนะคะ มีท่อมีอย่างเด้อนี่ เป็นถนนของเส้นตำบลโพธิไพศาลนะคะ เป็นทางชนบทอีกที่หนึ่ง ป่าล้วนๆค่ะพี่น้อง ป่าล้วนๆนะคะเนี่ย โอ้ ก็แปลว่าเพิ่งทำเพิ่งเบิกด้วยนี่หน่อไม้ยังไม่แห้งเลยเนาะ อันนี้คือทุ่งนาเขาเจ้าประเภทหนึ่ง
อืม
ป่าทุกไปเลยนะคะพี่น้อง โอ้ป่าดงเด็บค่ะพี่น้อง เป็นถนนชนบทที่ทำใหม่แต่ว่า กว้างค่ะพี่น้องกว้างเลยค่ะ เขาเกตเขายังโอเคค่ะ เป็นดินลูกรังแต่ว่าสัญจรได้สะดวกค่ะถนนกว้างมาก กว้างมากนะคะพี่น้องโอ้ ป่าช้าพี่เอ้ยตรงนี้นะ เห็นเสาอันนั้นเลยด้วยนี่ เขตป่าช้าด้วยนี่พี่น้องโอ้ยผ่าป่าช้าเลยถนนโอ้สุดยอดเลย เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะนี่ ก็ไปเห็นไอ้ ที่เขาไอ้หลุมค่ะหลุมฝั่งเขาค่ะพี่น้อง โอ้จะตัดกับเมมเลยเนาะ นี่ค่ะเป็นเมมขึ้นไปข้างบนก็เป็นเมมเผาศพนะคะพี่น้อง โอ้น่ากลัวเหมือนกันเลยเนาะ ไปตรงเลยก็ได้เด้อ บ่มีแพ้นั่นดอกเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะลัดตรงนั้น ลัดตรงบ้านบิ๊กซีนะ เป็นทุ่งนานะคะพี่น้อง เจริญแล้วค่ะโพธินี่เส้นลัดหน้าลัดหลังนี่ก็เป็นแยกหนึ่งลัด ไปบ้านแม่เพรียวได้นะคะพี่น้อง คนมาแล้วเฮ้ย อย่าห้านโดย